สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์ลูกปัดมิตซูสายเปย์เช่นเดิมนะคะ เจอลูกปัดที่ไหนนะคะ เจอมิตซูบิชิที่นั่นนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่ลูกปัดแต่งเสร็จแล้ว คันนี้ลูกค้าก็มาจากช่องทาง YouTube นั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่ลูกปัดลงรีวิวอย่างสม่ำเสมอนะคะ คันนี้ลูกค้าดูคลิปมาจากที่ลูกปัดไปส่งจังหวัด สระแก้วนะคะ ก็เลยแต่งเหมือนคันสระแก้วเลย ลูกค้าบอกว่าแต่งแบบนี้สวยแล้วนะคะ ก็จัดไปเลยนะคะ แต่งแบบนี้เรามาดูกันค่ะว่าคันนี้ลูกปัดแต่งอะไรไปบ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็นไททันตอนเดียว โฟร์ wheel นะคะ ตัว สอง สองจุดสี่ ดีเซล หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะคะ ตัวนี้เกียร์ออโต้สีเทาดำนะคะ น้องราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพัน บาทค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกปัดใส่ลงอะไรลงไปบ้าง ตัวนี้นะคะเป็นชุดกันชนหน้าเสริม ที ดับเบิลยู ไอ เลยค่ะ ตัวนี้มีไฟอ่า daylight อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ชุดกันชนหน้าเสริมเรามีให้เลือกหลายแบบนะคะ ตัวนี้เราก็เป็นเล็กๆ แบบว่าไม่ถ้าลูกค้าไม่ต้องการเปลี่ยนชุดเต็ม ใส่ชุดนี้แล้วยังคงชุดกันชนหน้าเดิมไว้อยู่ได้นะคะ แล้วก็คันนี้เลยใส่ชุดไฟตัดมาเรียบร้อยค่ะ ตัวรถของเราไม่มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานนะคะ ไฟตัดหมอกต้องเป็นการติดตั้งเพิ่มเติมเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อแบบมีหมุดแบบนี้นะคะ วันนี้ขออนุญาตไปเร็วหน่อยนะคะ พูดเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าต้องรีบนำไปส่งคันนี้แล้ว เดี๋ยวเอามารีวิวให้พี่ๆดูก่อน ก่อนที่เราลูกปัดจะส่งมอบนะคะ อยากรีวิวให้ดูทุกคันนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับแม็กตัวนี้เลยค่ะ Oasis ค่ะ เป็นลายดุมๆดำๆแบบนี้นะคะ ลูกปัดก็ไม่แน่ใจว่าเรียกลายอะไร คันนี้แม็กตัวนี้บอกเลยว่าหล่อลงตัวเหมาะกับรถออฟโรดมากเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าใช้บรรทุกแบบว่าไม่ได้บรรทุกหนักจัดๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ถนนในสวนเข้าสวนมากตรงนี้ แล้วก็ลูกค้าแต่เงื่อนไขลูกค้าอยากได้ดอกยางสวยๆนะคะ ก็เลยให้โจทย์ลูกปัดมาว่าไม่ได้อยากได้ต้องการยางมัด และไม่ชอบยาง เอ ที เราก็เลยหาตรงกลางเจอโดยใช้เป็นยาง อาร์ ที นั่นเองนะคะ ยาง อาร์ ที เนี่ยอยู่ระหว่างยาง โอ้ยเครื่องบินมา เออไปก่อน <coughs> นะคะ ก็บ๊ายบาย ตรงนี้นะคะใช้เป็นยาง อาร์ ที ดอกเขาก็จะไม่ได้ดอกมัดจ๋า แล้วก็ไม่ใช่ เอ ที จ๋า เอ ที ดอกเขาก็จะเรียบไปหน่อยนะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของพี่ๆนะคะ คันนี้เราหาตรงกลางที่เป็น อาร์ ที สองหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นั่นเองค่ะ พร้อมกับแม็กลายกลมๆรูๆโหดดุดันแบบนี้ไปเลยนะคะ แม็กเรามีให้เลือกมากกว่า โอ้โห เยอะมากค่ะ เยอะ เยอะจริงนะคะ ลูกค้าเลือกได้เลยว่าอยากได้แบบไหนนะคะ แล้วก็ตัวนี้บันไดข้างตะแกรงค่ะ กันสาดเบ้ามือลูกปัดใส่ให้เรียบร้อยแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็น signature อีกแล้วเป็นสิ่งที่ลูกค้าชอบติดผิดคันแรกนะคะก็เลยกลายเป็น สี่ ห้า หก เจ็ด คันต่อมาเลยนะคะคันนี้เป็นตัว roll bar ทรงปืนของ Outlander นะคะตัวทรงปืนกระบอกยาวแบบนี้แหละค่ะตัวนี้ดียังไงนะคะตัวนี้ด้านท้ายเขาเนี่ยจะมีไฟถอยแล้วก็จะมีไฟ เบรกให้ด้านท้ายนะคะซึ่งลูกปัดว่ามันหล่อลงตัวมันสุดขอบกระบะพอดีสำหรับรถไททันตอนเดียว โฟร์วิว ของเรานั่นเองนะคะ roll bar ทรงนี้นะคะมีทั้งแบบแขนสั้นและแขนยาวนะคะพี่ๆลองเลือกดูว่าชอบแบบแขนสั้นหรือแขนยาวนั่นเองนะคะแล้วก็สติกเกอร์เช่นเดิมค่ะเราก็มีให้เลือกมากกว่าเจ็ดสิบลายนะคะลูกค้าบอกว่า อขอเป็นเบาๆนะคะแต่ว่าถ้าสีเทาดำติดลายเบาๆอย่างนี้ก็เหมาะนะคะถ้าเราติดเยอะไปมันก็จะเต็มไปเลยแต่ละก็ขึ้นอยู่กับความชอบของพี่ๆแต่ละคนเช่นกันนะคะแล้วก็ตัวกันชนท้ายเราก็ขาดไม่ได้นะคะแบบพร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้นะคะ ไฟสองป้ายทะเบียนแล้วก็กันชน ฝากระบะท้ายที่เราที่ตัวใหม่เราดีไซน์ออกมาที่เป็นเปิดสองฝั่งแบบนี้ลูกปัดว่าดีนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างจะแข็งแรง สำหรับพี่ๆสายบรรทุกจะทราบกันดีค่ะว่าตัว กระบะท้ายเนี่ยทำไมทำไมถึงต้องต้องมีสองฝั่งแบบนี้เพราะว่าเวลาที่เราบรรทุกของเยอะๆค่ะมันค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะ มีตรงไหนอีกไหมเอ่ยคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะรถเรามีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดามีให้เลือกถึงทั้งหมดสี่สีนะคะสีเทาดำสีดำและสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะลูกปัดมีพร้อมส่งมอบทั้งทุกสีทุกรุ่นนะคะไม่ว่าพี่ๆจะอยู่จังหวัดอะไรนะคะเรายินดีบริการไปส่งมอบให้ถึงที่บ้านเลยนะคะถึงส่งมอบให้ฟรีถึงที่บ้านขั้นตอนการจัดไฟแนนซ์ก็ไม่ลำบากนะคะก็มีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านเช่นกันพอไฟแนนซ์ผ่านลูกปัดหล่อๆแบบนี้นำไปส่งให้ถึงที่บ้านเลยนะคะก็ยังไงวันนี้คลิปนี้ แชร์กดติดตามลูกปัดไว้ด้วยนะคะว่าวันต่อไปลูกปัดจะไปส่งจังหวัดอะไรอีกตอนนี้มีรอแต่งอีกหลายคันมากๆเลยนะคะเดี๋ยวยังไงฝากติดตามมาด้วยวันนี้ขออนุญาตนำรถคันนี้ไปส่งถึงหน้าบ้านก่อนนะคะขออนุญาตไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะโทรมาสอบถามลูกปัดได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด หก อ๋อลูกปัดเป็นเซลล์อยู่ที่มิตซูเซโคย่าสาขารามอินทราติดกับห้างแฟชั่นไอแลนด์นั่นเองนะคะต้องการเข้ามาทดลองขับที่โชว์รูมยินดีบริการนะคะหรือจะให้นำรถพาไปทดลองขับที่บ้านในกรุงเทพก็ยินดีบริการนะคะวันนี้ขอลากันไปด้วยน้องหล่อๆคันนี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ